สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเรื่องหนึ่งนะคะ ว่าที่นกตกจากรังนะคะ มันตายอยู่แล้วมีคนมาบอกแล้วนะคะ เราจะเอาอันนี้มันนะคะ เพื่อมา ทำมาแขวนที่ต้นไม้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีนกอยู่ข้างในแล้วนะคะ เพราะนกมันตายแล้วจริงๆค่ะ กลิ่นก็เน่าด้วยนะคะ เราจะแขวนต้นไม้นี้นะคะจะแขวนแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย